สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาพ้อกับยายกิดอีกแล้วเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ยายกิดสิมาอัปเดตข่าวสารบ้านกกอกคดีชมพู่ให้ฟังต่ออีกเนาะค่ะเนาะกะสิมื้อนี้กะสิมาเป็นประเด็นของลุงพลคือเก่าเนาะค่ะเนาะมันยังเป็นประเด็นฮอตในอ่าโซเชียลอยู่ตอนนี้เนาะค่ะเนาะบ่ทันได้จบเด้อพี่น้องแม่นบ่ล่ะกะเกี่ยวมาจากคดีชมพู่ล่ะแต่ว่ามันแตกย่อยมาเป็นคดีอื่นนำเนาะค่ะเนาะประเด็นที่สองก็เกี่ยวกับหมอปลากับคุณลุงพลนะพี่น้องค่ะแม่นบ่เกี่ยวกับพยาคุดเด้อค่ะเด้อกสิมาเว้าละเอียดให้ฟังเนาะค่ะเนาะสำหรับคุณลุงพลมื้อนี้นะเป็นประเด็นของการอ่า อ่าไปรับอ่าไปรับทราบข้อกล่าวหาเนาะค่ะเนาะแล้วอันที่สองอ่ะพี่น้องค่ะเรื่องเงินวัดพี่น้องค่ะเงินวัดก็ยังเป็นประเด็นมาตั้งแล้วเนาะค่ะเนาะเออกลับมาฟังรายละเอียดกันนำเลยเนาะค่ะเนาะประมาณนี้ละอันแรกบอกก่อนเนาะค่ะเนาะเรื่องลุงพลพี่น้องค่ะเราไปรับทราบข้อข้อกล่าวหาแล้วเด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อมื้อวานนี่เราบ่ไปเด้อพี่น้องค่ะมันบ่พอเราติดธุระติดไปอันพ่อกับทนายตั้มนี่ล่ะเนาะบัดนี้เราก็เลยขอเลื่อนนะพี่น้องคะแม่นบ่พอเลื่อนไปบัดนี้มื้อนี้พี่น้องคะเราก็ไปรับข้อกล่าวหารับทราบเรียบร้อยแล้วบัดนี้หลังจากที่เราปรึกษากับทนายตั้มมาแม่นบ่ว่าให้ปฏิเสธบ่พี่น้องคะมื้อแรกนี่ว่าปฏิเสธตั้งแต่เรื่องขอนไม้แม่นบ่ให้รับอ่าทำอ่าให้รับทำลายร่างกายนะพี่น้องคะแม่นบ่บัดนี้มื้อนี้ลุงพลแล้วก็ไปรับรับทราบข้อกล่าวหานะพี่น้องคะแล้วก็เป็นให้การปฏิเสธด้วยค่ะเด้อให้การปฏิเสธเรื่องครอบครองขอนไม้นะพี่น้องคะเมียสุรพีหลอกลวงนี่แหละเนาะประมาณนี้พี่น้องคะให้คำปฏิเสธเอออันที่สองพี่น้องคะเกี่ยวกับน้องฟ้าไอ้นักข่าวช่องอมรินทร์เนาะค่ะเนาะคุณลุงพลให้การปฏิเสธเด้อค่ะเด้อ ปฏิเสธสองข้อหาแต่ว่าอ่าเพราะว่านักข่าวเพิ่นฟ้องสามข้อหาเนาะค่ะเนาะข้อหาแรกเนี่ยเพิ่นฟ้องทำลายร่างกายเด้อค่ะเด้อสำหรับของนักข่าวเด้ไอ้ข้อหาที่สองเนี่ยข่มขืนทำลายจิตใจนะพี่น้องขาแม่นบ่ไอ้ข้อหาที่สามนี่อ่าชิงทรัพย์พี่น้องแม่นบ่นั่นล่ะแต่ว่าลุงพลเล่ารับตั้งแต่ทำลายร่างกายเด้อค่ะเด้อแล้วว่ารับทำลายร่างกายแต่ว่าไอ้อ่าชิงทรัพย์กับไอ้ข่มขืนจิตใจนะพี่น้องขาปฏิเสธเด้อค่ะเด้อให้การปฏิเสธแล้วบัดที่นี่ ก็ว่าง่ายกับทนายกับแนะนำเล่าเนาะค่ะเนาะเพราะทนายตั้มแนะนำเมื่อวานนี้มันต่อพี่น้องขาให้การปฏิเสธรับเป็นบางข้อนะนะกับประมาณนี้ละอืมเราก็ออกมาพี่น้องคะหลังจากเราเราออกมาแล้วมาแล้วก็มีเส้นแล้วก็แปะแปะนิ้วโป้มือนี่แหละเนาะอันนี้ละประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะ หลังจากเราออกมาพี่น้องคะเราก็ให้สัมภาษณ์แม่นบ่ให้สัมภาษณ์ว่าเรื่องนี้ว่าไงว่าให้เป็นอ่าให้ว่างานให้เป็นตามหน้าที่ของอ่าไอ้ ทนายเฮ็ดให้นะพี่น้องคะแม่นบ่สำหรับลุงพลเราก็บอกว่าเราก็บ่ กังวลแล้วบ่ประมาทเนาะค่ะเนาะกับประมาณนี้ล่ะพี่น้องคะสำหรับว่าอันคดีลุงพลเนาะค่ะเนาะอ่าไปรับทราบข้อกล่าวหาเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเราก็มาให้สัมภาษณ์เนาะก็จบแค่นี้ล่ะพี่น้องคะเฮาก็บ่ค่อยติดตามกันเบิ่งแม่นบ่เพราะตอนนี้เป็นคดีความแม่นบ่ล่ะพี่น้องคะเนาะก็ว่าง่ายเพิ่นสู้กันเนาะตอนนี้คือต่างคนต่างมีทนายเด้อค่ะเด้อเนาะล่ะเพิ่นก็จ้างทนายแล้วแม่นบ่ทนายไอ้ ตั้มเพิ่นก็บอกว่ารับทำให้แล้วเนาะค่ะเนาะแต่ว่าคดีชมพู่บ่ทันได้รับทำเด้อค่ะเด้อคดีชมพู่นี่ทนายท่านบอกทนายตั้มบอกว่าจะรอฟังอ่า อ่าความเคลื่อนไหวหรือความคืบหน้าอ่าประมาณสิบสี่มื้อเนาะค่ะเนาะตอนนี้บ่ทันได้ตกผลึกว่าสิทำหรือบ่ทำสำหรับคดีชมพู่นะคดีน้องชมพู่นี่ล่ะอืมทนายเพิ่นก็บอกว่ารออีกสิบสี่มื้อเนาะค่ะเนาะ อ่ารอฟังรายละเอียดนะพี่น้องคะประมาณนี้ล่ะส่วนว่าคดี อ่าขอนไม้กับคดีอันอ่านักข่าวยังไม่นักข่าวนี่คุณลุงพลปฏิเสธเด้อค่ะเด้อแม่นบ่ประมาณนี้เออสำหรับข่าวลุงพลพี่น้องคะอันข่าวที่สองพี่น้องคะก็เกี่ยวกับลุงพลอีกเนาะค่ะเนาะ ประเด็นเงินวัดเด้อค่ะเด้อเงินวัดที่อ่าบริจาคอ่าทุกคนบริจาคไปเฮ็ดศาลาวัดอ่าเทปูนแล้วก็ปูกระเบื้องมาพี่น้องคะเป็นจำนวนเงินแปดแสนกว่าบาทแม่นบ่แปดแสนแปดหมื่นเท่าไหร่ละเกือบเก้าหมื่นเกือบเก้าแสนแม่นบ่พี่น้องคะแปดแสนแปดหมื่นจักได้น้อยไปอีกเกือบเกือบเก้านะเกือบเก้าแสนแม่นบ่บาทที่นี่ลุงพลเราก็แค่มาอธิบายว่าระเบิดมาสามเทื่อพี่น้องคะแม่นบ่สามเทื่อเทื่อที่แรกก็แสนห้าเทื่อที่สองหนึ่งแสนกับแปดหมื่นแม่นบ่พี่น้องคะหนึ่งแสนกับแปดพันนะพี่น้องคะแม่นบ่เทื่อที่สามสามแสนนะพี่น้องคะแม่นบ่เสียทรัพย์รวมยอดสุดเสียเสียสารมันก็แค่เป็นหาหมื่นกวนบ่พี่น้องคะแม่นบ่นั่นล่ะเนาะแต่มันก็มันแปดแสนเด้แม่นบ่แต่ว่าเรามาแถลงเหลือว่าเงินอยู่แสนนะพี่น้องคะแสนกว่าแม่นบ่แล้วมันมีขอตั้งกันว่าเงินอีกสองแสนกว่านะพี่น้องคะมันหายไปไสเนี่ยล่ะมันบ่ได้ตรงเนาะค่ะเนาะแล้วก็อีกประเด็นนึงพี่น้องคะพอลุงพลเราบ่ทันออกรายละเอียดได้ว่า อ่าบินอ่าใบเสร็จนะพี่น้องคะใบเสร็จไปซื้อของอยู่ไส เราใบเสร็จของจริงบ่หรือว่าซื้อใบเสร็จมาเขียนเอาเองเนี่ยนะเนาะนั่นละว่าไงว่าเราประทันนี่โปร่งใสเนาะค่ะเด้อให้เรามาให้ให้ลุงพลนี่มาให้ความโปร่งใสแม่นบ่พี่น้องคะแม่นบ่นั่นละเนาะคือตอนนี้เราบ่ได้โปร่งใสพี่น้องคะโปร่งใสแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยละเนาะอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์บ่ได้โปร่งใสเด้อค่ะเด้อว่าไงมายอดเบิกสามครั้งละรู้แล้วละเออแต่ว่ามันขอตั้งนะพี่น้องคะแม่นบ่เบิกสามครั้งครั้งแรกแสนห้าครั้งที่สองแสนหนึ่งกับแปดพันครั้งที่สามสามแสนนี่ล่ะพวกเจ้าคูณกันที่ลำใดเท่าไหร่แม่นบ่ ไอ้เงินนะบ่อ่ะเงินบริจาคกลับไปมันแปดแสนกว่าเกือบเก้าแสนเนี่ยล่ะบัดนี้เราบอกว่าเหลือเงินอยู่แสนนะพี่น้องคะแสนกว่านี่น้อยแม่นบ่ ไอ้ขอตั้งกันสองแสนกว่ามันหายไปไสน่ะนะพี่น้องคะเนี่ยล่ะให้เรามาออกชี้แจงรายละเอียดแม่นบ่แล้วการประเด็นที่สองก็คือใบเสร็จนะพี่น้องคะใบเสร็จซื้อของนี่ล่ะมันไปไสแม่นบ่พี่น้องคะเอาออกมาเบิ่งน้ำแน่แม่นบ่มาแม่นสิไปซื้อใบเสร็จแล้วมาเขียนเอาเองมันบ่ใช่แม่นบ่พี่น้องคะนี่เนาะนี่ล่ะมาชี้แจงให้เพิ่นรับรู้เด้อค่ะลุงพลแม่นบ่นี่ล่ะข้าว่าเจ้าของบริสุทธิ์นะเนาะเออประเด็นนี้พี่น้องคะ บัดอีกประเด็นนึงพี่น้องคะนี่ประเด็นนี้บ่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินเด้อค่ะเด้อประเด็นของลุงพลเรื่องอ่าฮอตในโลกออนไลน์หรือโซเชียลตอนนี้นะเรื่องพญาครุฑพี่น้องคะแม่นบ่พญาครุฑที่หมอปลาให้นะบ่เป็นพญาครุฑแขนคอองค์น้อยๆเด้มันก็ละอย่างเด้อลุงพลเขาบ่ได้ถามหานั่นเด้แม่นบ่พญาครุฑองค์อยู่คอเนี่ยรู้อยู่ว่าลุงพลแขนอยู่ลุงพลบ่ทันได้ให้เขาคืนแม่นบ่เขาก็บ่ได้ทวงให้ดอกเขาบ่ได้ถามเรื่องพญาครุฑตรงนี้เด้อค่ะเด้อเขาถามพญาครุฑที่ว่า อ่าพญาครุฑองค์ใหญ่ๆที่หมอปลาให้นะพี่น้องคะแม่นบ่ให้อันที่ว่าง่ายตอนนั้นคุณลุงพลเอาไว้หน้ารถแม่นบ่พี่น้องคะบัดที่นี่ อ่าลุงพลก็บอกว่ามันอ่าว่าง่ายว่าย่านหมอปลาอ่า อ่าเขาใจผิดว่าญาติเป็นของหมอปลาของไส้แม่นบ่คุณลุงพลก็เลยได้ให้ญาติไปนะพี่น้องคะลุงพลก็บอกว่าให้ญาติญาติกินได้ยินว่าให้ญาติอ่าให้พี่เขยเด้อค่ะเด้อให้สามีของคุณปะออนเออเนาะค่ะเนาะอันนี้กินได้ยินว่าจังซี่แต่ว่าอีก อีกช่องอื่นอื่นอื่นอีกนะพี่น้องคะก็ว่าให้พ่อไปไว้แม่นบ่นั่นละมันมีสองคนเนาะค่ะเนาะแล้วถามว่ามันมีประเด็นหยังพอประเด็นนั่นว่าง่ายว่าอ่า อ่ายูทูบเบอร์ช่องนึงที่สนิทของลุงพลเนาะค่ะนะเพิ่นบอกว่าลุงพลเนี่ยเอาพยาคุดกับกล้องวงจรปิดนี่นะอันนี้เป็นข่าวเด้อค่ะเด้อ เอาไป อ่า ทุบทิมแล้วก็ไปเงี่ยวใส่พร้อมนะพี่น้องค่ะแม่นบ่รถ ไอ้ให้ว่าง่ายว่าให้ของเสื่อมน่ะนะให้ของกลับไปหาหมอปลาว่าซั่นพี่น้องคะเป็นข่าวประมาณนี้เนาะค่ะเนาะมานี่ลุงพลเราก็เลยออกมาแก้ข่าวพี่น้องคะแก้วแก้วข่าวว่าเออไอ้คุดยุคอเนี่ยเล่าไว้อยู่อันนี้เขาไม่ได้ถามคุดยุคอเนาะค่ะเนาะลุงพลบ่ต้องมาโชว์หลายรอบแม่นบ่พี่น้องคะเขาบ่ได้ว่าถึงตอนนี้แม่นบ่พี่น้องคะเขาว่าถึงคุดตัวใหญ่ๆนี่นะนั่นละลุงพลเราก็บอกว่าเราบ่ได้ทำเด้อค่ะเด้อเราบ่ได้ทุบเราว่าเราให้ญาติไปแล้วว่าซั่นเออนี่ละ บาดที่เป็นประเด็นแบบประมาณนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับลุงพลอยากให้เขาเศร้าเว้าข่าวบ่อยากให้เขาว่าเป็นข่าวเนาะพี่น้องคะลุงพลก็ต้องบอกแน่ๆเลยนะว่าญาติผู้ใดแม่นบ่พี่น้องคะอ่าญาติผู้ใดแล้วก็ญาติคนนั้นแม่นบ่ถ้าได้ยินข่าวนี่แม่นบ่พี่น้องคะก็ต้องให้นักข่าวเนี่ยไปสัมภาษณ์หรือให้ไปถ่ายภาพอ่าของพญาครุฑองค์นี้ก็ได้แม่นบ่พี่น้องคะส่งมาให้ให้มันเซาเป็นประเด็นแม่นบ่พี่น้องคะถ้าเจ้าของบริสุทธิ์ว่าเจ้าของบ่ได้ทุบเจ้าของบ่ไปเหี่ยวใส่แม่นบ่นั่นละก็ต้องออกมาแสดงอ่าคือยังพี่น้องแสดงหลักฐานว่าบ่แม่นออกมาแต่แก้ตัวว่าพี่น้องคะบ่แม่นออกมาแต่ปฏิเสธปฏิเสธเนี่ยนะมันก็บ่ถูกต้องแม่นบ่นั่นละก็ต้องออกมาแสดงข้อหลักฐานแม่นบ่ว่าเจ้าของบ่ได้ทุบเด้อมันมีอยู่ให้ญาติผู้นั้นผู้นี้ไปแม่นบ่พี่น้องคะก็ต้องออกมาแม่นบ่ อันนี้ออกมาแต่ปฏิเสธพี่น้องคะแม่นบ่แต่ว่าบ่มีหลักฐานนะพี่น้องคะแม่นบ่ปฏิเสธของลุงพลนี่ปฏิเสธเรื่องเงินนะพี่น้องคะเรื่องเงินบัตรแม่นบ่กับปฏิเสธว่าเจ้าของบ่ได้โกงแม่นบ่พี่น้องคะแต่ว่าบ่มีหลักฐานเออแม่นบ่เนี่ยพี่น้องมันก็บ่ถูกต้องแม่นบ่ต้องมาโซ่หลักฐานบิลนะพี่น้องคะบิลเสร็จใบเสร็จนี่แม่นบ่ซื้อของนี่ล่ะเอามาโซ่บ่แม่นมาบ่มาบ่แม่นมาโชว์แต่ตอนเบิกแม่นบ่ตอนเบิกก็ตอนซื้อของก็ตอนเงินเหลือมันก็บ่ตรงกันแล้วแม่นบ่พี่น้องคะพอมันหายไป สองแสน กว่าแม่นบ่นี่ล่ะเอาหลักฐานมาโซ่บ่แม่นปฏิเสธอย่างเดียวเด้อลุงพลอันแรกอันที่สองกับปฏิเสธข้อกล่าวหาแม่นบ่เรื่องขอนไม้โสระพีกับ อาญาติไม้นักอาญาติไม้นักข่าวแม่นบ่พี่น้องคะอันนี้แล้วท่านก็ปฏิเสธแม่นบ่เนี่ยเราปฏิเสธอีกแล้วพี่น้องคะอันที่สามก็ปฏิเสธเรื่องว่าบ่ได้ทุบพยานอ่าบ่ได้ทุบพยาคุดเออนั่นล่ะแม่นบ่ อันปฏิเสธก็บ่มีหลักฐานพี่น้องคะถ้ามีหลักฐานก็ต้องโชว์แม่นบ่พี่น้องคะโซ่ให้เขาเบิ่งว่านี่เด้อคุดอยู่นี่อยู่แม่นบ่พี่น้องคะนี่ล่ะเนาะขอให้ลุงพลนี่ออกมาโซ่หลักฐานเด้อค่ะเด้อบ่ต้องปฏิเสธเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะถ้าปฏิเสธได้ก็ได้อยู่แต่ว่าต้องมีหลักฐานนำแม่นบ่พี่น้องคะบ่แม่นปฏิเสธแต่ปากเปล่าเนาะนี่ล่ะเออแปลว่าง่ายว่าอยากรู้นะเงินก็อยากรู้เด้อค่ะเด้อพยาคุดก็อยากรู้แม่นบ่นี่ล่ะเออ เรื่องไม้โสระพีกับปฏิเสธมาคือว่างานแล้วปฏิเสธทั้งสามสามขอเก้าหาประมาณนี้เด้อค่ะเด้อสำหรับข่าวลุงพลกับพี่น้องค่ะสำหรับอ่าอ่าเป็นโลกประเด็นออนไลน์ในไอ้เนี่ยนั่นเนาะค่ะเนาะในโซเชียลตอนนี้นะกำลังแบบว่าไงว่ากำลังเป็น อ่ากำลังเข้มข้นเนาะค่ะเนาะกับประมาณนี้สำหรับว่าข่าวคดีชมพู่กับ ประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะตอนนี้คือว่าไงคดีมันแตกประเด็นไปเล็กๆน้อยๆเนาะนั่นละมันก็เป็นการใหญ่อยู่เนาะค่ะเด้อบัดนี้อันที่สามแบบต่อมาพี่น้องคะอีกอันนึงเนาะค่ะเนาะเรื่องพญานาคพี่น้องคะพญานาคนี่ว่าง่ายว่า มันอ่ามื้อนี้เนาะทางกรมนะพี่น้องคะกรมอ่ากรมอย่างกรมทางหลวงเนาะ เพิ่นกับไปวัดพี่น้องคะวัดจากถนนแม่นบ่ถนนบ้านกกอกนี่ละเข้าไปจากเส้นศูนย์กลางกลางถนนนะพี่น้องคะเก้าเมตรไปฟังลุงพลเก้าเมตรเป็นบ่ อ่าเก้าเมตรบ่ให้อ่าปลูก สิ่งอีหยังอยู่หันนะพี่น้องคะแม่นบ่แล้วก็เก้าเมตรไปทาง อ่ากาแฟพร้อมนะพี่น้องคะแม่นบ่เสมอภาพกันนะพี่น้องคะทั้งทั้งทั้งสองฝ่ายนี่ละบาดที่นี่ ตลาดน้อยเด้อค่ะเด้อตลาดที่ขายของอยู่นี่นะสิได้ลื้อเด้อค่ะเด้อ อ่ากรมทางหลวงบอกแล้วว่าสิได้ลื้อเพราะมันเลยมาเก้าเมตรพี่น้องค่ะมันเลยมามันว่าไงมันเป็นอันตรายต่อคนการใส่ถนนนะประมาณนี้เนาะเพิ่นก็เลยไม่บอกการว่าให้ลื้อเด้อค่ะเด้อตลาดบ้านลุงพลนี่นะได้ลื้อ <coughs> เข้าไปมันเลยเก้าเมตรเนาะค่ะเนาะบาดนี้ส่วนแม่สุรพีพี่น้องค่ะศาลน่ะไข่ฟ้องแม่สุรพีเมื่อวานนี่แม่นบ่ที่ย้ายเข้าไปนะพี่น้องค่ะหามไปเมื่อวานนี่เนาะ บาดที่นี่มื้อนี้กับทางการพี่น้องค่ะทั้งกรมทั้งหลวงเนี่ยล่ะก็ไปวัดอีกเด้อค่ะเด้อ ไปวัดอีกแล้วว่าจะได้หามต่ออีกบ่นะพี่น้องค่ะบ่ได้หามต่อเด้อค่ะเด้อหามตั้งเมื่อวานเลยแล้วก็แล้วเพราะว่าไปวัดแล้วมันเก้าเมตรมันตรงอยู่เสาพอดีเด้อค่ะเด้อตรงอยู่เสาพอดีเป๊ะเลยเนาะค่ะเนาะบัดที่นี่เจ้าหน้าที่เพิ่นก็เลยใจดีพี่น้องค่ะเพิ่นก็เลยเย็นยวนให้เนาะค่ะเนาะตรงกับเสาเป๊ะนะหลังคามันก็ตกเสาพอดีแม่นบ่ก็เลยบ่ได้ย้ายต่อไปเนาะค่ะเนาะย้ายแต่จากเมื่อวานนี่ละพากันหามไปแล้วนะเลยเก้าเมตรเข้าไปแล้วแม่นบ่พี่น้องค่ะเพิ่นก็จะอาจวัดแล้วเนาะมันเลยเก้าเมตรพอดีเป๊ะเพิ่นก็เลยวางไว้เก้าเมตรพี่น้องค่ะบัดนี้ศาลแม่โสระพีก็เลยได้อยู่หม่องที่สองมาค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้ย้ายหม่องที่สามเด้อค่ะเด้อย้ายครั้งแรกแล้วประมาณนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับแม่ค้าพี่น้องค่ะย้ายเด้อค่ะเด้อให้ย้ายเข้าไปเนาะค่ะเนาะย้ายเข้าไปอีกเพราะว่า มันเลยเก้าเมตรมาหาถนนมันบ่ปลอดภัยเนาะค่ะเนาะย้ายทั้งสองฝั่งเด้อค่ะเด้อฝั่งบ้านหลวงพ่อพร้อมฝั่งอ่าป้ายางอันกาแฟพร้อมนะพี่น้องค่ะถ้าเลยเก้าเมตรเข้ามาเพิ่นให้ย้ายเนาะค่ะเนาะประมาณนี้ล่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็มาตรวจนะเพิ่นก็มีเอกสารมานะพี่น้องค่ะมันว่าให้เวลาย้ายพี่น้องค่ะสิบห้ามื้อเด้อค่ะเด้อ ทางการมันบอกว่าให้เวลาย้ายสิบห้ามื้อ หลังจากสิบห้ามื้อแล้วถ้าบ่ย้ายมันบ่เพิ่นก็สิมีเอกสารกระดาษมาเด้อค่ะเด้อมาเซินให้ย้ายนะประมาณนี้ละเพิ่นก็มาบอกแจ้งข่าวให้ทราบนะค่ะเด้อส่วนพญานาคนะพี่น้องค่ะมันก็เลยเก้าเมตรไปอยู่เนาะลุงพลบอกว่าเป็นสิบเมตรเออสำหรับพญานาคแต่ว่าปัญหาคือว่าไงว่าสร้างอยู่ที่ ป่าสงวนค่ะพี่น้องค่ะเนี่ยนะเป็นปัญหาตรงนี้เนาะค่ะเนาะว่าสิได้ลื้อหรือสิได้ทุบหรือสิได้ถอน ก็คอยมาติดตามกันอีกเด้อค่ะเด้อก็สิได้รู้เวลาภายในอ่า บ่โดนเนาะค่ะเนาะนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับเรื่องทุบเด้พญานาคเนาะค่ะเนาะทุบหรือบ่ทุบนี่ล่ะเฮาก็มาคอยติดตามกันเด้อค่ะเด้อสำหรับตลาดน้อยใหญ่เด้อค่ะเด้อภายวันภายสิบห้ามื้อเนาะค่ะเนาะเออนะคะพี่น้องค่ะก็มาสรุปให้ฟังเด้อค่ะเด้อสรุปคลิปนี้เนาะ ให้ลุงพลเนี่ยเอาหลักฐานมาโซ่เด้อค่ะเด้อทั้งสามเรื่องเออเนาะค่ะเนาะบ่แม่นมีแต่ปฏิเสธอย่างเดียวแม่นบ่พี่น้องค่ะเรื่องเงินวัดพร้อมเอาหลักฐานมาโซ่เด้อค่ะเด้อบ่แม่นปฏิเสธแม่นบ่พี่น้องค่ะเออเบิกอยู่เข้าใจอยู่เบิกออกมาแต่ว่าบิลน่ะจ่ายของน่ะบ่ทันเห็นเนาะค่ะเนาะแล้วก็เงินมันก็แตกต่างอ่ะแตกต่างอ่าข้อเท็จจริงน่ะมัน สองแสน มันแตกต่างกัน สองแสน นี่พี่น้องค่ะ สองแสน กว่าแม่นบ่นี่ละ ให้เอาข้อมูลหรือให้หลักฐานมาโซ่เด้อค่ะเด้อบ่แม่นปฏิเสธอย่างเดียวอันที่สองกับปฏิเสธเรื่องอ่า อ่าพยาคุดพี่น้องค่ะแม่นบ่ว่าบ่ได้ทุบถิ่มถ้าสมมุติว่าบ่ได้ทุบถิ่มอีหลีเอาหลักฐานมาเบิ่งเด้อค่ะเด้อแม่นบ่เพราะสิบ่ได้มีคนเว้ากล่าวหากันอีกต่อไปเด้อค่ะเด้ออันปฏิเสธที่สามนี่เรื่องคดีค่ะพี่น้องค่ะเราปฏิเสธเด้อค่ะเด้อเรื่องคดีรับทราบข้อเขาก็หาแล้วแต่ว่าปฏิเสธไปแล้วทั้งสองข้อหาเนาะค่ะเนาะข้อหาไม่นะพี่น้องค่ะไม่แม่สุรพีแม่นบ่ไม่มาฆ่านี่ละอันที่สองกับปฏิเสธนักข่าวนะพี่น้องค่ะว่าบ่ได้ทำการอ่าชิงทรัพย์ไม่นะนะแล้วก็บ่ได้ข่มขืนร่างกายจิตใจแต่ว่าทำลายร่างกายนี่รับอันเดียวนะพี่น้องค่ะเพิ่นแกล้งสามข้อหาเนาะนี่ละปฏิเสธทั้งสามอย่างสำหรับสรุปคลิปนี้เด้อค่ะเด้อปฏิเสธได้แต่ว่าต้องมาโชว์ อ่าหลักฐานพร้อมเด้อค่ะลุงพลแม่นบ่ค่ะพี่น้องค่ะทุกคนก็อยากทราบเนาะค่ะเนาะประมาณนี้เด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เจอกันในไลฟ์สดรายละเอียดเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ